ถ้าในนี้ก็มีค่ะแต่ว่าถ้าข้างนอกอ่ะ
ตอบตามตรงแล้ว
ก็ต้องรอให้
ตอนตาม
ขอบคุณคุณ
อยู่นะ
ครับ
ที่แบ่งของให้แฟนผมครับ
หรือคุณจะทักมาก็ได้ครับ
อะไรไพโรจน์มึงแฟนเขาจริงเหรอ
อนาคตถ้ายังอยู่แบบว่าอยู่รอจนถึงก็ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
อุ้ย ขอบคุณครับได้ครับคำตอบก็แค่ในนี่แม่งอะไรวะชนแม่งมุ่นเลย
อุ้ย
อนุบาล
ในนี่ตลอดเลย
อุ้ยหัวอนุบาล
เฮ้ยเขาโทรมา นะ ฮัล
ครับ
โหลสวัสดีครับว่าไงครับ
เห็นโทรมาพอดีว่าเมื่อกี้ตุยอ่ะตุย
ตุยอยู่ที่ไหนเหรอ
หลอดอาบน้ำหมด
อ๋อได้ผมไปซื้อให้ครับหลอดอาบน้ำหมดใช่ไหม
เอาเถอะเอาเถอะ
เติมแล้วค่ะเมื่อกี้
อ๋อแล้วอันเดี๋ยวผมเอาอาหารไว้ให้คุณติดตัวอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
มันมาให้แล้วครับ
อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงนี้เขาเรียกแลนอะไรอ่ะ
อยู่แลนด์น่ะ
มันคือ เออมันคือตรงไอเนี่ย เอาให้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ ใครเอาของให้เขาวะไอ้เหี้ยในเมืองอะ มันไม่มีเว้ยแฟรงค์กูบอกให้มันหายากน้องเชื่อพี่เชื่อพี่
อ่ะมันมี พี่เชื่อผม
มีแต่มันไม่ได้เป็นเหมือนแบบ ไม่ได้เป็นดาวอะ มันเป็นดินอะน้อง
เพื่อผม
เออเชื่อพี่เธอมันไม่ได้เป็นดาวเหมือนคนนี้มันดิน ไหนวะ ไปไหนอะ
แนงซื้ออันนั้นแล้วแหละ
โอ้ยเจอแล้วอยู่นู่น
อันหนึ่ง
มาแล้วครับ
มา
มานี่ครับมานี่มานี่
สภาพมึงเนียนกับตัวละคร
แลนอะไรอะ
3D เขาไปนอนเย็ดกัน
อะไรนะครับ
OC ละมั้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกแหม่มหัว
ตรงนี้เขาเรียกว่าแลนอะไรนะครับ
คาสิโนครับ
เถิก
หัวเถิกพ่อ
คาสิโนโอเค
นี่อันนี้นี่ครับกาแฟสามแก้ว
อันนี้ไปฟาร์มมาเสร็จแล้วเหรอ
คุณเลขอะไรครับ หัวเถิกพ่อ
เลข857ค่ะ
อันนี้
อ้าวแล้วเอาของผมไปให้เขาทำไมเนี่ยพี่ต๊อด
ของกูครับ นี่ครับของ
โอ้ยขอบคุณครับ
เก็บไว้ทานนะครับอันนี้ผมไปซื้อมาตอนที่เขาทำเสร็จร้อน
โอ้นี่มีเนื้อย่างเอาไหม
ๆโอ้ไม่เอาครับเนื้อย่างอันนั้นน่าจะดีกว่าเนื้อย่างอันนี้สเปรย์อาบน้ำด้วยครับนี่
โอ้ยขอบคุณครับ
ใช้ไม่ต้อง ใช้ได้นะครับถ้าหลอดสีแดงมันหมด เอากินให้หลอดสีนอนเตียงให้หมดเลยครับให้มันหายหลอดนอนเตียงเห็นไหม กินกาแฟไซส์
กินแล้วมันจะเต็มเลยเหรอ
L ใช่ครับกินสองแก้วครับ L กินไปเลยครับเดี๋ยวผมเอาให้
เมื่อกี้ไปนอนมาเกือบเต็มแล้วครับ เอ้ยขอบคุณครับพอแล้วเยอะเกิน
อ๋ออ๋อครับ เออขอถามอีกครั้งได้ไหม
ถามว่า
ถามได้ใช่ไหมครับอยากถามให้มั่นใจอะ เออ
ถามเรื่องไหนครับ
ผมยังมีความหวังอยู่ใช่ไหมครับ
ในนี้เหรอ
ใช่ใช่เฮ้ย อ่า ทั้งสองอะครับทั้งใน ทั้งสองอะครับ
ทั้งสอง
ใช่ครับ
ถ้าในนี้ก็มีค่ะแต่ว่าถ้าข้างนอกอ่ะ
ตอบตามตรงเลยครับ
ก็ต้องรอ
ตอนตาม
ไม่
ได้ครับได้ครับขอบคุณนะครับ
โอ้
อะไรแฟรงค์
ไปเจอกันนะครับ
ครับ
อาจจะชอบคือธรรมดาวิว
อ่ะ
ไอ้บ้าส
ธรรมดา
มึงสลับบอกกับกูดิ
อะไรมันต้องเปิดไอ้นี่ตอนเนี้ยเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
เห็นไหม
แต่เราไม่อยากให้คุณแบบหวังข้างนอกนะ
นั่นนะครับนั่นนะครับบอกเลยครับบอกไปเลย
จบ นั่นแหละ
บอกไปเลยครับว่าไปตามตรงเลย
พี่จะได้ตาสว่างสักที
บอกไปตามตรงเลยครับ
ได้ครับผมรับได้บอกเลย
บอกเลยครับอ่ะ
เขาบอกไปแล้ว
แค่ในนี้เราโอเคแต่ว่า
บอกเลยครับ
ถ้าข้างนอกมันก็
เรื่องอนาคตได้ไหมครับ
อนาคตถ้ายังอยู่แบบว่าอยู่รอจนถึงก็ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
อุ้ย
ขอบคุณครับได้ครับ
อุ้ย
อุ้ยเฮีย
ถ้ามาฟาร์มแล้วมาทุกวันแล้วโทรมาหาผมทุกวันเลยได้ไหม
อยู่รอนะ
ได้ถ้าเข้ามาเดี๋ยวตอนโทรไปถ้าอยู่นะ
ขอบคุณคุณที่แบ่งของให้แฟนผมครับ
ครับ
หรือคุณจะทักมาก็ได้ครับ
อะไรไพโรจน์มึงแฟนเขาจริงเหรอ
อุ้ย
ได้ครับได้
โอเคครับสู้ๆนะ เดี๋ยวต่อไปแล้วอีก
ครับตั้ง
แป๊บนึง
ครับ ยังเรียนอยู่เหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
งานก็ตั้งใจเรียนนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณก็ด้วยนะ ปีสามแล้วใช่ปะ
อะไรนะครับใช่ครับใช่ครับ ผม
ตอนจบแล้วดีใช่ไหม
ใช่ครับ
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณนะครับไว้เจอกันครับ
ไว้เจอกันบ๊ายบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอารถลมมาให้ครับจากน้องมาให้คุณฟาร์ม
เออเดี๋ยว
บายบาย
เดี๋ยวขอซื้อต่อครับ
ผมไม่เป็นไรครับเอาไปใช้ก่อน มันไม่แพงครับ
ไม่เอาเกรงใจ อย่างน้อยคุณก็ได้เงินไงแบบแลกกัน
ไม่อยากได้เงินอยากแค่ได้ใจของคุณก็พอแล้วครับ
อุ้ย
ถ้าในนี้ก็มีสิทธิ์ครับ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้แค่ในนี้ได้แค่ในนี้โอ้โหพระเจ้า
<laughs>
คำตอบก็แค่ในนี่ในนี่แม่งอะไรวะชนแม่งมุ่นเลย ในนี่ตลอดเลย
อุ้ยหัวไอ้รู้ไหมอุ้ยอุ้ยอย่างว่า
เขาบอกอะถ้ารอได้ก็รอ
อ่ะสมมติปีหนึ่ง2 ปีมึงจะรอไหม
ก็ล่ามมาคนอื่นรอก่อนไง
โอ้ยกว่าเขาใจนี่พี่ก็นู่นแล้วพี่เอ้ย
30อะ
เออพี่เหล่าอ่ะดิอ่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ ถ้าไม่เด็ดนะพี่ไม่รอหรอก
รัดพอไหม รัดพอไหม
อะไรนะพี่ <laughs> อุ้ยพี่ชอบเหรอเนี่ยเพิ่มเสียงเองด้วยเลย
มีใครมีกาแฟปะ
เลขอะไรน้อง
อันนี้พี่ยังมีความหวังต่อไหมพี่รัฐ
630 พี่
แล้วก็คุยกับเขาในนี้แหละพี่ไม่ได้อะไรไม่ได้บอลลี่อะไรแล้ว ก็คุยกับเขาเป็นเพื่อนไง เรื่องกับเขาเป็นเพื่อนก็ได้ไม่ได้ซีเรียสนัมเบอร์
แล้วมึงกล้าเลิกกับเมียมึงหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุก SMD
ครับ หรอครับ
ได้ค่ะ
เออจะพูดยังไงอ่ะผมจะมี story นะครับแต่ว่า
อ๋อ
เออ ผมจะมี
ได้ค่ะ
story กับบาร์บีคิวหลังจากจบอะครับ
ออรี่กับบาร์บีคิวบาร์บีคิวนี่แก๊งไหนคะ
อ่า BBC อะครับ
อ๋อ
ผมอยาก จะถามว่าเออ <laughs> พูดแล้วตรงๆเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ช่วยฟาร์มเงินหน่อยได้ไหมครับสัก M หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ฟาร์มเงินเหรอคะเงินไม่พอใช้เหรอ
ใช่ ก็กลัวกลัวเฉยๆครับถ้าพอแล้วก็ไม่น่าได้ให้ช่วยครับ
ถ้าไม่มีทักมาได้ค่ะเดี๋ยวให้
ไม่เอาครับไม่เอาเดี๋ยวต้องมีคืนครับ
บอกเรียนปี3กูนึกว่าปีกุล
ค่ะได้แต่วันนี้ไม่สะดวกเอาเป็นวันศุกร์ได้ไหมคะ
โอ้โหคุณให้ใจขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ช่วยฟาร์มได้ค่ะช่วยฟาร์มได้
คนนี้คนที่พี่ไม่เอาอ่ะแต่เขาเอาพี่ตลอดคนเนี้ย ผีใบข้าว
คนที่ใช่ก็ไม่ชอบคน
อะไรคะ
คุณอยู่ไหนครับ
ที่ชอบก็ไม่ใช่อ่ะ
เออจะไปงัดร้านค่ะช่วง
คนนี้ผี
งานร้านเหรอครับ
นี้ต้อง
ใบข้าว
หาของตีวอลไม่มีวอล
อ๋อของตีวอลต้องใช้อะไรตีอะวอลเหรอครับคือผมมี
วอลวอลพื้นนะคะ
มันต้องใช้อะไรเหรอครับ
สภาพมึงนั่งรอเขาทุกเย็นแต่เขาไปหาแฟนให้อ้าขา
เออ ตีวอลนี่มันใช้เพชรแดงใช้เหล็กมั้ง
อ๋อเพชรแดงผมมีครับผมมี 4,000อ่ะผมแบ่งให้ได้ครับ
เป็นตัว M ตัว M ละกูว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอหน้าตัวเมียเครื่อง
ต่อไหม เฮ้ยตัวเมียพ่อมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาครับเอา แล้วทำไมอันนี้นี่มาถามลองใจหรือเปล่าคะชวนไปฟาร์ม
อ๋อไม่ครับไม่ครับลองถามดูไปงั้นนะครับ
แล้วทำไมไม่เอาเพชรแดงไปคะ
อ๋อมัน ไม่ได้เอาไปใช้ครับ สรุปยังไงครับเนี่ย
นะคะ
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
มาอำนวยครับ
อ๋อโอเคครับ ได้ครับ
น่าจะรองัดร้านงัดอะไรเสร็จเดี๋ยวน่าจะเลเบลไหนสักเลเบลหนึง
ได้ครับได้ครับยังไงโทรมาบอกผมนะ
ใครคะเนี่ย
ฮะ
ใครครับอยู่กับใคร
อยู่กับ สุพัฒน์เวทแฟรงค์หลุยครับ
อ๋อมี story เมื่อไหร่คะ
ก็น่าจะรอเล่นเขาเล่นเสร็จนะครับ
อ๋อน่าจะอีกไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้หรือเปล่า
เขาไม่รู้เหมือนกันครับอีกสัปดาห์หนึ่งแหละครับไม่เกินสัปดาห์หน้าครับ
อ๋อ
คุณไม่หาเล่นตอรี่บ้างเหรอครับ
อ๋อแก๊งมีโปรเทคอยู่ค่ะ
อ๋ออ๋อ
อยากพาน้องไปแบบเล่น story
โอ้
ฟาร์มตั้งใจฟาร์มขึ้นอาวุธกันก่อน
พี่ลองหลับตาดูครับนั่นแหละอนาคตที่มึงจะ
อ๋อเป็นแก๊งใหม่เหรอ
เพิ่งขึ้น
คู่กับเขาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดาวเมืองแฟมกับดาวซินโดรม
โอ้โห มาไม่เจอเลย พ่อมึงอะดำ
ว่าแก๊งใหม่ครับเพิ่งขึ้นครับโปรเทคหมดตุลา
สุดยอดคนจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้ว่า
ได้ครับเดี๋ยวผมโทรหานะ
ได้
เขามีผัวยังก้มหัวให้เขาอยู่
โอ้โหกูเจอแต่ละโดเนทกูสุดยอดจริงๆเลยว่ะมันเป็นอะไรวะ ไม่กูงงกับคนดูกูทุกวันเลยอะทุกวันเนี้ย
รานหมูป่าคลั่งหน้าตัวเมีย
เนี่ย กูดูในไอเวทคนดูเองเป็นไหมน้องไอแฟนคนดูมึงเป็นปะ เขามีแต่ให้กำลังใจกันใช่ปะอันนี้แม่งซ้ำอ่ะมันเป็นอะไรวะ กูเห็นกูสังเกตมานานแล้ว กูออกซ้าย กูไปซ้ายใช่ไหมคนดูกูจะไปทางขวากูไปข้างหน้าคนดูกูจะไปทางหลัง กูอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมมันจะต้องหารูออกจากสี่เหลี่ยมมันเป็นอะไรไม่รู้เว้ย โอ้โห
ใจเย็นพี่อาจมาผิดทางเขาช่วยเตือน
พี่อะมาถูกทางแล้วแต่พี่บอกคนดูให้เข้าใจมันไม่เข้าใจเว้ยมันรอซ้ำเว้ยบางทีแบบว่า ผู้หญิงเขาแบบสวยๆแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยพอเขาเห็นรูปปุ๊บเขาแบบเลิกคุยบางทีก็มีนะเพราะว่าคนดูเป็นไปส่งให้เขาอะรูปแบบอัปปีอุบาทอะแบบวิ่งผ่านกล้องอะไรอะไรเด้งอย่างเงี้ย กูงงเลย คนเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเล่นงัดร้านเขาไม่อยากพันมาถามเขาเขาก็บอกว่าพาน้องๆตีบอลงัดร้าน เขาเป็นแก๊งใหม่ เขาบอกว่าช่วยฟาร์มได้เอาของหนูไปก่อนก็ได้ที่เขามีอ่ะเอามาใช้ก่อน ให้เขาให้เลยอ่ะ
อันนี้มีใจขอเฟซ OC เลย
ไม่เอาดูจากเสียงแล้วไม่ผ่าน
พี่เห็นเสียงไอพี่ได้ยินเสียงคือพี่เห็นหน้าเลยเหรอ
กูมีตาทิพย์แค่นั้นเนี่ย
มัวแต่มองหาสิ่งที่ขาดระวังพลาดสิ่งที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงั้นนุกกูขอนะพร้อมลั่น
มัวแต่มองหาสิ่งที่ขาดระวังระวังพลาดสิ่งที่มีอะไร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 
นั่นแหละ มีใครมีข้าวไหม
โอ้มีน้องเลข
เลข623
ลื้อไหมกูว่าไปลื้อไหม
หรืออะไร
ลื้อแม่งให้หมดอะเอาความแค้นลงลื้อเลยแหละ
เพราะมึงโง่ไงตะคนดูเขาสมเพชมึงเฉยๆที่โง่ลืมหูลืมต
เนี่ยใส่เสื้อลายสก๊อตเนี่ยไอ้
โอ
า
พัดชอบไห้ม
ยอะไรโง่อะไร ไม่ได้โง
เอ้ยใส่กอแก๊งห่น่อยดิ
โอ้ยไอ้เฮียกูฉุนแล้วนะนี่ ไอ้หลุยรอพี่อยู่นี่นะเดี๋ยวมาอย่าเพิ่งไปไหนนะ กินข้าวกินอะไรด้วยหลุยเรียกอะไร
โอ้พี่เอาผมไปหมดตัวเลยพี่ต๊อด
ไม่ได้เอาไป
993
เอา กาแฟไปนอนเตียงเอา1,000ที่นอนอ่ะนะข้าว น้ำก็หาซื้อสบู่อาบเอา ไปเปลี่ยนชุดลือก่อน เอาแม่งลงที่นี่เลยเนี่ย
คุยกันอยู่ทุกวันแต่ดันไม่มีสถานะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด่นเมืองแฟม
นี่กาแฟ กาแฟทุกคนแล้วเนาะ
เรืออะไรอีกนี่พี่
คุยกันอยู่ทุกวันแต่ดันไม่มีสถานะเมืองเด่นเมืองแฟม
ดาวค้างฟ้ากับหมาข้างไข่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตอดผัวสำรอง
ดาวค้างฟ้ากับหมาข้างไข่ โว้ แต่ละอันไอ้เหี้ย
เสียงอย่างงี้กูว่าสวยเชื่อกู
นั่นแหละผม
เปลี่ยนชุดอะไรนี่พี่ต๊อด
ชุดอะไรก็เอาเลยน้อง
ไปปล้นเหรอ
เออ หาสักรี่หนึ่งกัน
มึงก็ชอบแต่พวกเสียงริกลีกูละอยากเอามีดสับปากมันจริงๆ
<laughs> เสียงลิกลี่คืออะไรครับ ขอชุดเหมือนไอเวทเปลี่ยนง่ายไม่ต้องใส่อะไรเลยเงี้ยดีว่ะ ถ้ามันตายแล้วมันชุบมาเห็นหมวกเป็นไรปะ
ใครว่าพี่กูว่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ขึ้นมา เต็มเลยครับไพโรธ เวสนากันแล้วน้อง
แต่ยิงให้เหมือนเดิม
เอ้ยไอเอ้ยเอายาวิ่งกันป่ะมียาวิ่งกันป่ะ
ผมไม่เอาดีกว่า
ผมไม่มี
เวทเลขอะไรน้อง
นุกกลับบ้านเราเถอะไอตะมันพร้อมจะ
630เนี่ย
มียากันตันป่ะแฟง
ทิ้งหนูป้าบอกหนูหลายครั้งแล้ว
ผมมีนะผมมี
ไม่มีการตัน
เลขอะไรนะ
จากป้าหนิง
พี่ไม่มีกัน
630เนี่ย
623ขอกันตันหน่อย
อะไร อะ
โอเคไป go go go
อย่าวิ่งด้วยนะอย่าให้มันปล้นยาไปนะเอา
เลเบลเลเบล
กูลื้อพังเลยแหละ
ไม่มีหนีนะรอบเนี้ยใครหนีหมา
ได้ ตายก็ตายด้วยกันนะเว้ย
อ่ะ